ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอย่างเช่นเคยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ ซี เอช นะคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยก็มีของมาส่งที่บ้านผมอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือกล่องนะคุณผู้ชมครับก็คือผมคือผมไปหยิบของมาแล้วก็มามาบอกแม่ผมว่านี่คืออะไรนะแต่แม่ผมเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นของที่แม่ผมเขาสั่งมาให้นะคุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ของข้างในเนี่ยมันคืออะไรนะคุณผู้ชมครับ แต่คุณผู้ชมจำคลิปสองคลิปก่อนว่าที่ที่ที่ผมรีวิวไอ้กาชาปองด้วงกับกาชาปองแมลงตัวเนี้ย เนี่ยก็คือวันนั้นน่ะก็คือส่วนไอ้ด้วงตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ด้วงตัวแรกที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยคือญาติผมเขาส่งมาให้นะส่วนตัวที่สองเนี่ยไอ้ตัวแมลงตัวเนี้ยแม่ผมเขาสั่งมาให้นะคุณผู้ชมครับส่วนมีอีกตัวนึงนะไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันเห็นแม่ผมเขาสั่งมาให้นะน่าจะเป็นกาชาปองเหมือนกันแหละเนาะคุณผู้ชมเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยมันเป็นกล่องอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แต่อันนี้คือผมเอามาให้คุณผู้ชมดูสดๆเลยนะคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมวันนี้ถึงใส่เสื้อกล้ามเพราะว่าเพิ่งกลับจากโรงเรียนแล้วพอดีว่ามีของมาส่งหน้าบ้านก็เลยไปก็เลยไปหยิบมานะคุณผู้ชมครับก็เลย ดูว่าเอ๊ะนี่มันของชนิดไหนนะคุณผู้ชมครับไม่รู้แม่ผมเขาเอาอะไรมาให้นะคุณผู้ชมครับโอเคก่อนที่เราเราเราจะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ต่อไปนะคุณผู้ชมครับโอเค เราไปดูเลยคุณผู้ชมครับไป เดี๋ยวผมไปเอากรรไกรไปเอาอะไรมาตัดกล่องนี้ออกมาก่อนนะคุณผู้ชมครับ ว่ากล่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคุณผู้ชมครับ ผมยังรู้อยู่เลยว่ากล่องเนี่ยมันจะเป็นด้วงหรือเป็นแมลงอะไรหรือเปล่าเพราะอันนี้ผมไม่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับโอเคไปดูกันเลยครับไป ตอนนี้ผมก็ได้ไปเอากรรไกรมาแล้วนะคุณผู้ชมครับอ่าเป็นกรรไกรใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคุณผู้ชมครับโอเค แต่การใช้ของมีคมก็ต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชมครับ อย่าไปใช้มั่วซั่วนะ ไม่งั้นมันอาจจะมาพลาดไปบาดนิ้วได้นะคุณผู้ชมครับ อย่างวันนั้นนะคุณผู้ชมที่ผมใช้กรรไกรปอกมะม่วงอ่ะไปตัดลูกโป่งเห็นป่ะโอ้โหโดนมือเลย แต่อันนี้ผมผมก็ต้องระวังนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อายุสิบสองแล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็รู้จักระวังแล้ว
ขึ้นในวงการดีเจนะคะเมื่อดีเจที่ชื่อว่าวิวอายุ สิบสี่ ปี
โอเค ผมขอตัดอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมครับตัดแบบเฉียงๆนะ เพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คือเราไม่ต้องไปปานีหรอกว่าจะให้มันสวยจะให้มันอะไรเงี้ยแบบตัดยังไงก็ได้ เท่าที่มันให้มันขาดอ่ะ เออ คือเราไม่ต้องไปปานีหรอกว่าจะเอ๊ะจะเอาให้มัน ตัดให้สวยๆไม่ต้องคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมรีบนะคุณผู้ชมครับเพราะผมอยากจะรู้ว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่นะคุณผู้ชมครับ เออเจ เย้เจ โอเค <laughs> มันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยว ฟึบ ดูข้างในคุณผู้ชมครับคือข้างในผมหยิบออกมาแล้วนะ นี่คุณผู้ชมคือข้างในเป็นเป็นเป็นคือเป็นคือเป็นแบบแบบเนี้ยคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ก็คือเป็นกล่องเปล่าๆนะคุณผู้ชมครับก็คือไม่มีอะไรข้างในนะเดี๋ยวผมดูว่ามันมันคือมันหมดยังผมดูก่อน ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย กล่องโบเลยเนี่ย โอเค นี่คือของที่เราสั่งมาในวันนี้นะไม่รู้มันคือแมลงอะไรนะคุณผู้ชมครับนี่ เนี่ยดูข้างหน้าของมันนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นกระดาษเปาะแปะนะคุณผู้ชมครับ อ่า นี่คุณคุณผู้ชมมานี่ดิเนี่ยคือปกติเนี่ยคือไอกาชาปองไอด้วงตัวเนี้ยกับไอแมลงตัวต่อตัวแตนไอหมาล่าตัวเนี้ยเวลาผมสั่งปุ๊บเนี่ยคือมันจะแพ็คมาเป็นไอลูกกลมๆคุณผู้ชมแต่เนี่ยมันแพ็คมาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรแพ็คเหมือนถุงขนมเหมือนถุงอะไรเหมือนถุงอะไรสักอย่างเลยอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราห้ามใช้กรรไกรตรงนี้คือเราจะต้องคือเราสามารถเปิดเองได้เพราะว่ามันมีถุงซีปล็อกนะคุณผู้ชมครับ เปิดดูนึง โอเควิธีการเปิดก็คือ ก็คือเราสามารถรูดได้เลยนะคุณผู้ชมครับ นี่เฮ้ยมันคือตัวอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่ดิเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะทำไมมันเหมือน รูปรูปร่างมันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยคือคล้ายๆกับไอ้ตัวต่อที่ผมสั่งมาคราวนั้นเลยอ่ะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยคุณผู้ชมไม่รู้คือตัวนะ เนี่ยดูดีๆดิมันคือตัวอะไรอ่ะตาเขียวๆด้วย ผมเดาว่านะมันน่าจะเป็นสายพันธุ์ของเออไอตัวต่อหรือไม่ก็ตัวแตนนี่แหละผู้ชม เออ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบปิดนะผู้ชมครับโอ้ผมรู้แล้วตัวนี้ตัวอะไรเห็นแล้วนะผู้ชมครับนี่มันคือแมลงปอนะผู้ชมครับ อ๋อมันคือแมลงปอนั่นเองโอ้โหสงสัยเอ๊ะมันเป็นตัวอะไรว่าเห็นตาเขียวๆนี่คือใบปิดนะผู้ชมครับนี่คือใบปิดของมันอ๋ออันนี้เป็นเซตนะผู้ชมครับเป็นเซตอ๋อ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้ว่าไอ้บริษัทเนี่ยมันทำแมลงปอด้วยนะผู้ชมครับ อืม แต่ว่าผมถือว่าไอ้แมลงปอสายพันธุ์นี้เนี่ยมันสวยมากเลยนะผู้ชมดูดิตาเขียวๆเลยอ่ะเออก็คือคราวที่แล้วด้วงก็ส่งมาไอ้ตัวต่อเนี่ยก็ส่งมาแต่นี่เป็นแมลงปอนะผู้ชมครับส่วนใบปิดกับถุงซิปล็อกเนี่ยเราไม่เกี่ยวนะเราเกี่ยวแค่ของสิ่งนี้นะผู้ชมครับเดี๋ยวถุงซิปล็อกเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะผู้ชมครับอ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเออไอ้กล่องนี้ไว้ข้างๆนะผู้ชมครับส่วนไอ้ด้วงกับกับไอ้ไอ้สองเนี่ยก็คือมันแค่ขี่คอเฉยนะผู้ชมอย่าคิดลึกนะเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมานะผู้ชมครับเพราะว่าจากที่ผมดูใน YouTube เนี่ยไม่เคยมีใครสั่งแมลงปออันนี้มารีวิวเลยนะผู้ชมครับมีแค่ผมคนเดียวในเป็นคือในในประเทศนะผู้ชมครับ นี่โอ้โหแกะง่ายมากผู้ชม นี่เลย นี่คือชิ้นส่วนของมันนะผู้ชมครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูทีทีละชิ้นนะ แล้วผมผมก็จะวางนี่นี่คือส่วนตัวของไอ้เจ้าแมลงปอสายพันธุ์นี้นะผู้ชมครับนี่ ดูดิตาโคตรสวยเลยอ่ะผู้ชมตาเหมือนมรกตเลยอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนแมลงทับเลยอ่ะผู้ชม นี่คือส่วนตัวของมันนะผู้ชมครับนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนฐานหรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเทออกมาเลยดีกว่าเสียเสียเสียเวลานะ เฮ้ยเทไม่ได้เดี๋ยวของหายซวยเลย นี่ครับนี่ เดี๋ยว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 จบคลิปนี้ผมก็จะไปถามแม่ผมนะว่าแมลงปอตัวนี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะ เออ เฮ้ยแต่มันสวยจริงๆนะคุณผู้ชมครับสวยกว่าแมลงปอแถวแถวแถวบ้านผมอีกอะ นี่ปีกคือปีกเนี่ยเขาจะให้มาสองคู่นะคุณผู้ชมครับสองคู่ คู่หน้ากับคู่หลังนั่นเองนี่ก็อะไรคืออะไรก็ไม่รู้เหลืองๆวางไว้ก่อนโอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ดำๆวางไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหางของแมลงปอนะคุณผู้ชมครับหูมีหางแหลมด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยแมลงปอมันหางแหลมด้วยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยทำไมหางมันแหลมอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยว
ของน้อง
โอเค เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบกันเลยนะคุณผู้ชมครับประกอบสดๆเลยนี่แหละ ผมว่าอันนี้มันน่าจะง่ายกว่าด้วงกับไอตัวต่อของเรานะคุณผู้ชมก็คือเราต้องเสียบหางเขาก่อนนะคุณผู้ชมครับเสียบหางเขาก่อน
ให้ฟังบอกว่า
เอ้ยเสียบยากจังจุงเบย ฟืบนี่เข้าแล้วนะคุณผู้ชมครับเข้าแล้วนะ นี่เข้าแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปต่อปีกกันนะคุณผู้ชมครับปีกปีกของเรานะคุณผู้ชมครับนี่นี่ครับแมลงปอของเรานะครับนี่ โอเค เราจะมาต่อปีกนะไม่รู้ปีกเขาต่อยังไงนะลองดูก่อน เออ ต่อยากมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว มันมีคู่มือบอกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาผมขออนุญาตดูไปปิดแป๊บนึงนะ อือหือภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยคุณผู้ชม อ่านแถมอ่านอ่านอ่านไม่ออกด้วยเว้ยเนาะชีวิตอะไรมันจะซวยขนาดนี้ อือนี่ผู้ชมครับก็คือได้ปีกแล้วนะผู้ชมครับปีกปีกเริ่มได้แล้วผมรู้แล้วเขาต่อไงคือเขาต้องแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ต่อแบบเขาเรียกอะไรต่อแบบต่อให้มันทิ่มลงไปผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ด้วงด้วงเนี้ยก็คือมันจะต้องคือเวลาต่อมันจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะต้องเอาปีกเสียบเข้าไปแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าทิ่มแบบหงอนอย่างนี้ผู้ชมเห็นหงอนปะแต่คือเขาต้องเอาปีกทิ่มเข้าไปนะ
ดูแลส่งเสริมจนน้อง
โอ้ยโอ้ยโคตรอ่อนแอคุณผู้ชมทิ่มปั๊บร่วงปุ๊บเลยคุณผู้ชม
มาเป็นลูกศิษย์กินนอนอยู่กับ
เอ้ย
พอศึกมาอยู่
เข้าไปดิวะเข้าไปดิวะ
ต่อเติมมี
เออ
มีสีนะคะ
เข้าแล้วนะผู้ชมครับนี่สำหรับแมลงปอของเรานะ
น้องเนี่ยก็ชอบมากก็เลยฝึกฝนให้น้อง
โอเค
เป็นดีเจ
เดี๋ยวผมจะเริ่มต่ออีกข้างหนึ่งแล้วผู้ชมครับก็คือข้างที่หนึ่งได้แล้วนะผู้ชมครับผมจะต่อข้างที่สองนะ
แล้วน้องก็โด่งดัง
ผมรู้แล้วมาแล้วโอ้โห ปีกหลุดแต่ผู้ชม หรือว่าผมต่อผิดวะเดี๋ยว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 เขาต่อใหม่แป๊บนึงนะผู้ชมครับโอ้คลิปนี้มาเสียเวลาอะไรกับคนดูเนี่ยโอ้ คนดูเขาก็เบื่อหรอกอ่าเออผมว่าผมต่อผิดแน่เลยผู้ชม
ร้านเหล้าชวนน้องไปเป็นเชฟรับเชิญอะไรเงี้ยก็ เราได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยครับแล้วก็
ต่อไงวะ เริ่มงงแล้วเนี่ย
ในวันนั้นนะผมว่า
โอ้อะไรวะเนี่ย
น้องน่าจะมีความสุขที่ทำแบบนี้
มันต่อไงเนี่ยผมเริ่มงงแล้วว่ะเริ่มงงกับไอ้แมลงปอนี่แหละ
ก็
โอ้โหนี่ครับนี่นี่คือเป็นปีกคู่หน้าทุกคนผมจะมาต่อปีกคู่หลังนะ
มาทำทำงานทำคลิปส่งลูกค้าแล้ว
ฟืบนี่โอ้โหต่อง่ายมากผู้ชมนี่ ได้แล้วผู้ชมครับเริ่มได้แล้วต่อปีกคู่สุดท้าย
น้องหายแล้วก็
ฟืบเม่คุณผู้ชมนี่ ได้มาแล้วคุณผู้ชมครับหูสีโคตรสวยเลย
ต่างๆก็ทำให้น้องวิว
ขามันเอาลงมาได้ไหมเนี่ยผู้ชมดูนี่มันมีขาเนี่ย
เองเรียน
ขาเอาลงมาได้ปะ
น้องวิวกำลังมีอนาคต
ดูก่อนนะ
รู้สึกเสียดายมากนะคะ
อยากให้ขามันเอาลงมาได้อะผู้ชมขาแบบเขาเรียกอะไรอะขามันติดอยู่อะ แล้วก็ส่วนไอ้ส่วนที่เหลือนะผู้ชมครับส่วนส่วนส่วนที่เหลือก็คือตอนนี้คือเราคือเราได้มา เราได้แมลงปอมาหนึ่งตัวแล้วนะผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา ต่อไอ้ตรงส่วนที่เหลือนะผู้ชมครับอืม มันก็คือไอ้ตรงนี้นั่นเองผู้ชมครับก็คือผมเดาว่านะมันน่าจะเป็นขาตั้งแหละผู้ชมเป็นขาตั้งเพราะว่าขาตั้งแน่เลยอ่ะเห็นป่ะมีรูเสียบด้วย ลองเสียบ เพราะไอ้คราวที่แล้วอ่ะมันก็มีขาตั้งแหละแต่ว่าผมขี้เกียจใส่นะ ผมรู้สึกว่าไอ้แมลงปอนะคะเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันจะต่อง่ายกว่าไอ้ด้วงกับไอ้ตัวต่อตัวนี้นะผู้ชมครับ ไอ้ตัวต่อตัวแตนนี่แหละ เราจะเสียบ ทำไงวะนี่ต่อคนเดียวนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชวนใครมาช่วย อืม มันต้องต่อได้สิ ดูที่มันมีอะไรเพิ่มอีกป่ะ ไม่น่าจะมีแหละเพราะว่าในของของมันก็มีอยู่แค่นี้ผู้ชม ลองต่อดูก่อน ผมเดาว่านะมันน่าจะคือมันน่าจะวางงี้แหละผู้ชมวางของเขาเรียกอะไรอะ วางให้มันวางให้มันอ๋อ <laughs> ดูดิเมื่อกี้มันมันคาบอย่างเงี้ยผู้ชม เดี๋ยวผมลองหาวิธีการวางก่อนนะผู้ชมครับว่ามันจะวางยังไงนะ อ๋อผมรู้แล้วทำยังไง ผมงงกับไอ้ขาตั้งมันนี่แหละผู้ชมว่ามันตั้งยังไงนะยิ่งมันเรามาต่อคนเดียวด้วยเราก็ยิ่งไม่รู้นะผู้ชมครับ
พบว่าเมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อ๋อเฮ้ออ๋อเริ่มเริ่มได้แล้วผู้ชมเริ่มได้แล้ว
ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวมีแฟนคลับมาอวยพรแสดงความยินดีในวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย หืมร่วง
ดีเจวิวถือเป็นขวัญใจวัยรุ่น
ที่ต่อร่วง
เพลงประกอบกับคำคมที่เขาก็มัก
ตอนแรกๆอะผมคิดว่าตัวมันจะใหญ่แต่นี่ตัวโคตรเล็กเลย
นะคะอาทิเช่นถนนยังมีทางแยกมันก็คง
ไม่อ๋อ
มีทางเลือกหรือ
มันน่าจะเป็นอย่างนี้มั้งผู้ชมดูนี่ดิเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาแมลงปอเสียบ
มันต้องเจ็บที่ใจเป็นต้นค่ะ ไปดู
เพราะว่าผมไม่เคยเห็นเขาต่อมาก่อนไง อ๋อนี่ไงเขาต่ออย่างนี้นี่หว่าคุณผู้ชมสงสัยเขาต่ออย่างนี้แน่เลยแบบคือคือเขาต้องการให้แมลงปอมันเสียบถูกป่ะอย่างเงี้ยไม่ไม่เห็นไม่เห็นเสียบเลย เดี๋ยวไม่เห็นเสียบเลยอ่ะคุณผู้ชม ไม่ไม่มันไม่เสียบอ่ะ อ๋อนี่ไงได้แล้วคุณผู้ชม โอเคเฮ้ยผมได้แล้วคุณผู้ชม ผมคือผมได้แล้วนะคุณผู้ชมครับอ่าโหแมลงปอหางโคตรแหลมเลย คืออันนี้เนี่ยผมก็บอกกันนะว่าไอ้เพื่อว่าไอ้แมลงปอสายพันธุ์นี้มันคือแมลงปอสายพันธุ์ไหนนะคุณผู้ชมครับคือแมลงปอสายพันธุ์นี้เนี่ยชื่อว่าแมลงปออโนสโตแกต บายเซียมโบดิยายนะคุณผู้ชมครับก็คือเป็นแมลงปอชนิดหนึ่งในก็คือในประเทศญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมครับก็คือซึ่งเป็นซึ่งชื่อของโอ้โหร่วงเฉยเลย อืมกำลังอธิบายข้อมูลให้คุณผู้ชมอยู่ก็ร่วงเฉยเลยคุณผู้ชม เนี่ยมันร่วงอ่ะคุณผู้ชมโธ่อะไรวะ อุตส่าห์ตั้งมาสวยๆแท้ๆโอเคเดี๋ยวให้ข้อมูลใหม่ เมื่อกี้นี่ไม่ เมื่อกี้นี่ขอแบบเขาเรียกอะไรก็คือแบบ อือหือ ล่วงล่วงเฉยเลยโอเคเอาใหม่คือแมลงปอสายพันธุ์นี้เนี่ยชื่อว่าแมลงปออะโนโตแกตบายเซียมโบริยายนะผู้ชมครับซึ่งเป็นแมลงปอชนิดหนึ่งเนี่ยที่ที่ก็คือคือคือชื่อว่าแมลงปอวงวงแหวนทองนะผู้ชมครับก็คือเป็นแมลงปอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะผู้ชมครับอ่า
เทคโนโลยีสร้างสรรค์สังคมและสิ่งแวดล้อม
นี่คือลักก็คือก็คือก็คือคือลักษณะจริงๆของพี่แกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะผู้ชมครับอ๋อ นี่ครับนี่คือแมลงปอผู้ชมครับนี่สีโคตรสวยนะดูดู ผู้ชมดูตาดิตาโคตรสวยเลยอ่ะโอเค แต่ผมก็ยังงงกับไอ้ขาตั้งเนี่ยว่ามันต่อยังไงนะผู้ชมครับเออถ้าเกิดใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันนะเพราะว่าผมเพราะไอ้ขาตั้งสามตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วงตัวต่อแมลงปอเนี่ยผมไม่รู้นะมันต่อยังไงนะผู้ชมครับอืม
จนสร้างการรับรู้
ก็สำหรับที่นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบให้กดไลค์แชร์ให้ให้แชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผู้ชมครับ เฮ้ก็ก็สำหรับวันนี้รายการพี่ปุณปุณ ซี เอส ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มุ่งสู่เป้าหมายความ